ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเออีกครั้งนะคะ ในเพจ Honda Used Car by Sale เอค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเอจะมาแนะนำรถ HRV นะคะ สภาพดีนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ HRV 1.8 นะคะ EL รุ่นท็อปสุดนะคะ หลังคาซันรูฟนะคะ ปี 2015/16 นะคะ คันนี้นะคะพิเศษเลยนะคะ ไมล์น้อยนะคะ แล้วก็รถประวัติดีนะคะ มีการติดตั้งนะคะล้อแม็กเพิ่มเติมนะคะ รถสภาพดีแล้วก็สวยมากๆเลย เดี๋ยวเอจะพาลูกค้านะคะ มาชมออปชันคันนี้กันก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีความน่าสนค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรถรอบๆคันกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของชุดแต่งนะคะ รอบคันเลยจะมีสเกิร์ตนะคะ รอบคันเป็นตัวของรุ่นโมดูโลนะคะ แล้วก็มีลายล้อแม็กนะคะ เพิ่มเติมลูกค้าติดตั้งล้อแม็กเพิ่มเติมนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ พอแผ่นเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นมีไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ ลูกค้าไปติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็ทำให้รถเนี่ยสวยแล้วก็ดูหรูหราขึ้นนะคะ เบาะด้านหลังนะคะก็สามารถปรับพับได้เลยนะคะ รุ่นนี้จะดีค่อนข้างตรงที่ว่า เบาะด้านหลังในเวลาปรับพับแล้วเนี่ยจะราบแบบนี้เลยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ อย่างรุ่นท็อปสุดนะคะ ไฟด้านหลังก็จะเป็นแบบ LED แบบนี้นะคะ มีกล้องหลังให้นะคะ เปิดห้องสัมภาระด้านหลังไปเนี่ย อันนี้เอจะพับเบาะไว้แล้วนะคะ ก็ให้ดูว่าเวลาพับเบาะแล้วเนี่ยรุ่นนี้นะคะ สามารถขนของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จุมากๆเลยนะคะ ภายในของเขาก็สะอาดด้วยนะคะ รถนะคะ ทางโชว์รูมของเรานะคะ มีการนำรถเนี่ยมาทำความสะอาดนะคะ ขัดเคลือบสีให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ผ่านการตรวจเช็คเรียบร้อยลูกค้าก็สบายใจได้เลยนะคะ หารถมือสองใช้อยู่ก็แนะนำเลยนะคะ ที่ศูนย์โชว์รูมของเรา อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นด้านหน้าคนขับนะคะ คอนโซลด้านหน้า ค่ะรุ่นนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวหลังคาซันรูฟด้วยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดหลังคาแก้วเนี่ยก็สามารถเปิดได้ด้วยนะคะ ภายในนะคะเบาะหนังสะอาด คันนี้บอกเลยนะคะว่ารถสภาพดีมากๆ ใหม่มากๆเลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ครบเลยนะคะ ออปชันก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ไร้สายได้นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งไปที่ 84,000 กิโลการันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ คันนี้ลูกค้าไปติดตั้งหน้าจอเพิ่มเติมนะคะ ก็คือขนาดหน้าจอจะใหญ่ขึ้นนะคะ เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ โทรศัพท์ไร้สายอะไรได้ปกติเลยนะคะ มีกล้องหลังให้นะคะ ออปชันก็ครบเลยนะคะ แอร์ออโต้นะคะ สะอาดมากๆเลย ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเอกพาชมรถคันนี้แล้วนะคะรถสวยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาพิเศษเลยนะคะอยู่ที่ 678,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้านะคะมีประวัติผ่อนชำระที่ตรงนะคะก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยหรือว่าลูกค้าจะเลือกผ่อน นานสูงสุดถึง84งวดก็ได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ